สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายพวกผมในช่อง zystem นะครับ มาเรื่องของระบบ TCAS กันหน่อยที่เกิดดราม่าจนมาสู่การ #แบนทปอ คือถ้าพูดถึงระบบ TCAS เนี่ยแวบแรกของผมคือคิดว่าเป็นระบบความปลอดภัยเครื่องบินด้วยซ้ำไป เพราะว่าอย่างแรกก็คือว่าระบบนี้เนี่ยเป็นระบบใหม่เพิ่งเปิดมาเมื่อปี 2561 หรือว่าปี 2018 นะ เพราะว่าผมได้ไปค้นหาข้อมูลมานะ ก็เลยพบว่านั่นแหละเป็นระบบใหม่ แบบที่ 2 อย่างที่ 2 ที่ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เรียนมหาวิทยาลัยมานะฮะผมไม่ได้จบมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นมันก็เลยมองว่าเฮ้ยระบบ TCAS มันก็มีเป็นระบบความปลอดภัยเครื่องบินอย่างหนึ่งนะฮะ Traffic Collision Avoidance System ก็คือแบบคร่าวๆเครื่องบินเนี่ยปกติเครื่องบินพาณิชย์จะต้องติดนะฮะยิ่งยุคนี้ยิ่งสมัยนี้เนี่ยเครื่องบินพาณิชย์เพราะว่าแบกชีวิตเยอะมาก เวลาเครื่องบิน 2 ลำนี้กำลังจะปะทะกันเนี่ยระบบ TCAS ซึ่งจะติดตั้งบนเครื่องบินเนี่ยก็จะคอยตรวจจับตลอดว่ามีความเสี่ยงจะปะทะ พอตรวจพบว่ากำลังจะปะทะในอีกไม่นานเนี่ยระบบนี้ก็จะส่งคำสั่งไปยังนักบินนะส่งคำสั่งให้ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม หมายถึงว่าตรงกันข้ามทั้งคู่นะสมมุติคันนี้เนี่ยเขาก็ถูกสั่ง TCAS จะสั่งให้นักบินเนี่ยเชิดหัวขึ้น คันนี้จะถูกสั่งให้เชิดหัวลงอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้ทำให้ไม่เกิดการปะทะหรืออาจจะเป็นวิธีอื่นก็ได้อาจจะเป็นแบบนี้อาจจะแบบนี้ได้หมด แล้วแต่ว่าคำสั่งเขาจะสั่งมายังไง ซึ่งนักบินต้องทำตามระบบนี้อย่างเคร่งครัดนะฮะนักบินต้องทำตามระบบนี้มากกว่าที่จะทำตามภาคพื้นดินนะฮะคือถ้าภาคพื้นดินเนี่ยสั่งมาแต่ขัดกับระบบของ TCAS ให้ใช้ระบบของ TCAS แทนอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือระบบเครื่องบินนะฮะไปกันไกล แต่คืออันนี้กำลังยกให้เห็นนะฮะทีนี้เรากลับมาถึงระบบ TCAS ของระบบการศึกษาแห่งประเทศไทยนี้เนี่ยจริงๆหน่วยงานที่ดูแลระบบ TCAS เนี่ยก็คือทปอเขาถึงเกิดกระแสแบนทปอขึ้นมาแบนหน่วยงานนั้นนั่นแหละทปอ ย่อมาจากที่ปรึกษาอธิการบดีแห่งประเทศไทย ถ้าภาษาอังกฤษก็คือเป็นตัวย่อ CUPT ย่อมาจาก Council of University President of Thailand ถ้าแปลเป็นคำที่เข้าใจง่ายๆ ก็คือประมาณว่าเป็นสภาเป็นองค์ประชุมของคนที่มีตำแหน่งสูงสุดของมหาวิทยาลัย หรือเป็นองค์ประชุมของอธิการบดีนั่นแหละ ถ้าง่ายกว่านี้เอาเปรียบเทียบแบบเชิงธุรกิจเนี่ยก็เหมือนสมาคมนั่นแหละเขาเรียกเป็นที่ประชุมมันก็เหมือนเป็นแค่ที่ประชุมแต่จริงๆก็คือเป็นหน่วยงานหนึ่งเลยนะฮะเป็นเหมือนสมาคมนั่นแหละ ถ้าเป็นหน่วยงานทางธุรกิจก็อย่างเช่น แบบวงการท่องเที่ยว ก็จะมีสมาคมของเกี่ยวกับวงการท่องเที่ยว วงการกีฬาก็สมาคมวงการกีฬา วงการรถยนต์ก็จะมีสมาคมของวงการรถยนต์เองก็คือแบบรถยนต์หลายๆค่ายเนี่ยมาแต่งตั้งรวมกัน แล้วก็ตั้งสมาคมร่วมกันนั่นแหละ แล้วก็อาจจะมีการบริจาคเงินอะไรประมาณนั้น ให้สมาคมเนี่ยอยู่ได้ ในกรณีนี้ก็คล้ายๆกันของมหาวิทยาลัย เพียงแต่ว่าผมเข้าใจว่านะ เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เรียกสมาคมเนี่ย เพราะว่าไอ้คำว่าสมาคม มันอาจจะดูเหมือนธุรกิจเกินไป แล้วยิ่งเราย้อนไปสมัยก่อน โอ้โห โรงเรียนคือแบบภาพลักษณ์ต้องดูแบบเหมือนเป็นผู้ให้อ่ะโรงเรียนคือผู้ให้เด็ก โรงเรียนคือผู้ที่มีบุญคุณอ่ะ สมัยก่อนเขามองอย่างนั้น แต่คือสมัยนี้เนี่ยภาพทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้น มันก็เลยดูว่าเฮ้ยโรงเรียนมันก็เป็นธุรกิจชนิดหนึ่งนะฮะ เด็กก็เสียตังค์เรียนนะฮะ เอาจริงๆตอนเด็กผมก็แอบคิดนะเรื่องของแบบผอ.อย่างเงี้ยทำไมเวลาผอ.มาเราต้องทำตัวเรียบร้อยมากและทั้งที่เราก็จ่ายเงินเรียนนะเราเสียเงินเรียนเราไม่ได้รับเงินเดือนนี่คือสิ่งที่แอบคิดแต่คือเข้าใจได้ถ้าพูดในมุมการเคารพผู้ใหญ่เนี่ยมันก็โอเคแล้วก็เคารพผู้ใหญ่ปกติ แต่อันนั้นคือผมคิดในแนวแบบว่าเราก็เสียเงินเรียนแล้วทำไมทุกครั้งผอ.มาเราต้องแบบโอ้ทำตัวครับท่านครับท่านอะไรแบบนั้นทำตัวเหมือนแบบเรียบร้อยมากอะไรเงี้ยเราก็ทำตัวปกติก็ได้นั่นคือความคิดตอนเด็กผมที่เคยคิดนะเพราะฉะนั้นเราก็โยงกลับมาที่ทปอ.ก็คือเหมือนสมาคมนั่นแหละที่เป็นหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยรวมกันแล้วก็ค่อยมาแต่งตั้งหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งโดยที่ทุกๆคนเนี่ยแต่งตั้งร่วมกันก็เขาก็จะมีหน่วยงานภายในของเขาถ้าไปดูประวัติเขาก็ได้นะเว็บไซต์เขาก็มีประวัติของเขาของ CUPT เนี่ยแล้วก็ถึงเวลาเขาอาจจะมีการโหวตมีการออกกฎอะไรร่วมกันอย่างเช่นระบบ TCAS ที่หลายๆคนเนี่ยบ่นถึงปัญหาของมันบ่นถึงแอดมินเพจคนที่พูดจาไม่ดีเนี่ยทีนี้ก็มาถึงเรื่องดราม่าที่เกิดปัญหาที่คนไม่พอใจกันเนี่ยคนไปแบนแฮชแท็กไปไม่พอใจเพราะว่าหลักๆก็คือเรื่องของแอดมินท่านหนึ่งซึ่งเป็นแอดมินผู้ชายเนี่ยแหละไปพูดจาไม่ค่อยดีคนก็แชร์ในทวิตกันเยอะนะฮะมีเป็นรูปของเขาแล้วคือช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดบางคนก็ระวังตัวแต่สุดท้ายก็ติดนั่นแหละแต่ถ้าเราระวังตัวเองได้ก็ดีที่สุดแต่บางคนระวังตัวสุดก็ยังเป็นเพราะฉะนั้นเขาเลยเกิดคำถามกันมีคนทักไปถามสมมุติกรณีติดโควิดก่อนสอบเนี่ยแล้วหายไม่ทันวันสอบต้องทำยังไงคำตอบที่กลับมาก็คือว่าไปสอบปีหน้าหรือไม่ก็เลือกสาขาที่ไม่ต้องใช้คะแนนสอบเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันก็จะถูกเทียบไปถึงประเทศอย่างเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะเขาก็มีการจัดให้สอบโดยเฉพาะสำหรับคนที่ติดโควิดหรือว่าเสี่ยงต่อโรคอะไรประมาณนั้นเป็นห้องสอบโดยเฉพาะเพื่อให้สอบนั่นคือสื่อถึงอะไรฮะมันก็เลยเป็นข้อที่เปรียบเทียบชัดเจนว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาเห็นแก่การศึกษาเห็นแก่อนาคตของคนคนหนึ่งแต่อันนี้ดันเหมือนว่าตอบผ่านๆให้ไปแก้ปัญหาเองโดยคำตอบทั้งหมดนี้ก็เกิดจากผู้ชายน่าจะคนเดียวกันเลยนั่นแหละฮะแล้วจริงๆก็ยังมีอีกเยอะทั้งคอมเมนต์ทั้งแชทส่วนตัวเข้าไปดูในแฮชแท็กของแบนทปอ.ก็จะเห็นนะจากคำพูดเหล่านี้คำตอบเหล่านี้มันก็ทำให้มองได้ว่าเหมือนเป็นคนไร้ความรับผิดชอบเหมือนแนวว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันอะมันเป็นเรื่องของคุณคุณก็ต้องไปจัดการเองฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนด้วยสักหน่อยอะไรประมาณนั้นแต่คือไม่ใช่ว่าทั้งเพจ TCAS หรือว่าของทปอ.จะเป็นแบบนี้กันทุกคนไม่ใช่ก็ยังมีแอดมินที่เป็นผู้หญิงที่ตอบโอเคก็มีถ้าเราไปย้อนดูก็มีคนที่ตอบดีๆเวลามีคนมาถามอะไรเขาก็หาข้อมูลให้นะแล้วก็พยายามจะมาตอบให้ได้อันนั้นก็โอเคแต่คือประเด็นน่าจะผู้ชายท่านนี้ก็คาดว่านะครับว่าอาจจะเป็นผู้ชายคนเดียวกันกับผู้ชายปีที่แล้วที่เป็นประเด็นหรือเปล่า ทรงคล้ายๆกันเขาจะตอบห้วนๆตอบผ่านๆตอบแนวๆเหมือนไม่มีความรับผิดชอบก็ได้หลังจากนั้นไม่พอมันยังมีประเด็นเพิ่มอีกในมุมตอนแรกเราก็เข้าใจว่าก็คงแบบแอดมินคนนี้คนเดียวแหละพี่ผู้ชายคนนี้คนเดียวที่แบบไม่มีมารยาทไม่คิดก่อนตอบหรือว่าตอบแบบผ่านๆไม่ใช่หน้าที่ฉันหลังจากนั้นพอเป็นข่าวขึ้นมาทางหน่วยงานเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ แวบแรกเนี่ยเข้าใจว่าเอ้ยคำตอบที่ออกมาเนี่ยคงแบบขอโทษครับเราผิดไปแล้วครับเราจะตักเตือนแอดมินคนนี้ให้ดีเราตักเตือนเขาไปแล้วอะไรแบบนั้น แต่กลับตรงกันข้ามไม่ใช่เลยนะฮะสิ่งที่หน่วยงานเขาออกมาตอบเนี่ยก็คือบอกว่าเราอบรมเขามาดีอยู่แล้ว เพียงแค่เขาอาจจะแบบตอบห้วนๆตอบตรงไปหน่อยตอบตรงๆอะไรประมาณนั้น นี่คือคำตอบที่ได้มาทำให้รู้สึกอึ้งมาก แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ทางหน่วยงานเขาก็มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มกับทางไทย PBS ซึ่งทาง The Standard มีการรวบคำพูดมาให้เป็นตัวหนังสือนะฮะก็คือเขาจะสื่อประมาณว่าในปีก่อนผู้ที่ขาดสอบก็เกิดอุบัติเหตุทั้งรถชนรถติดไม่สามารถมาสอบกันได้ อันนั้นก็เป็นเหตุสุดวิสัยเหมือนกัน ข้ออ้างแบบนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ แนะนำให้นักเรียนเนี่ยไปรักษาตัวให้ปลอดภัยในช่วงก่อนสอบ ไม่ออกไปนอกสถานที่มากเกินไป และให้ระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอ ก็คือว่าถ้าคุณป่วยถ้าคุณเกิดอะไรขึ้นมันเป็นความรับผิดชอบของคุณ ก็ให้อยู่บ้านอย่าไปไหน นี่คือคำแนะนำของเขาง่ายๆนะ คือคนที่พูดคนนี้ถ้าดูจากรูปคล้ายๆ น่าจะคล้ายๆคนที่ไลฟ์มีประเด็นเมื่อปีที่แล้วที่ใส่แว่น แต่ไม่ใช่นะคนละคนกัน แต่ถ้าดูตามตำแหน่งเขาก็คือเหมือนกันเป็นผู้จัดการการสอบ TCAS เหมือนกัน อ๋อ และยังมีคอมเมนต์หนึ่งที่สุดยอดมาก มีคนมาถามบอกว่าถ้าเขาไม่ได้สอบวิชานั้นแล้วทำไมไม่คืนเงินเขา แอดมินท่านนี้ก็ไปตอบเขาบอกว่า เพราะว่าการคืนเงินเนี่ยสร้างภาระมากเกินควร ก็จะไม่คืนนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคืนเงินสร้างภาระ อย่างแรกถ้าตอบดีๆได้อาจจะอธิบายเหตุผลอะไรก็ตามผมก็ไม่รู้เขามีเหตุผลอะไร แล้วมันจะมีภาระได้ยังไงในเมื่อเดี๋ยวนี้เนี่ยธนาคารโอนฟรีนะฮะ คือถ้ารู้สึกว่ามันสร้างภาระเนี่ยผมจะอาสาสมัครให้นะ เอาผมไปก็ได้ผมทำให้ฟรี ซึ่งผมก็ได้ทักแชทไปแล้วดูว่าเขาจะตอบหรือเปล่า เพราะผมบอกเขานะว่าผมอยากจะช่วยอ่ะจริงๆอาสาสมัคร เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระเนี่ยผมจะช่วยคุณเอง เพราะฉะนั้นนี่คือความคิดที่สุดยอดมาก แล้วมันก็เลยสุดท้ายกลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าการคืนเงินสร้างภาระนะ มันกลายเป็นว่าท่านแอดมินเนี่ยพี่ชายแอดมินคนนี้เนี่ยสร้างภาระให้องค์กรแล้วล่ะ เพราะว่ากลายเป็นว่าองค์กรต้องมารับหน้า แล้วองค์กรบางคนไม่เกี่ยวก็โดนด่าฟรีอะไรประมาณนั้น แล้วทีนี้ถ้าเรามาตั้งคำถามมาตั้งข้อสงสัยมาวิเคราะห์ว่าเหตุใดทำไมแอดมินท่านนี้ทำไมระบบของเขาหน่วยงานเขาถึงกล้าทำอะไรแบบนี้ทำไมถึงกล้าพูดจาดูเหมือน ไม่ได้ให้เกียรติมากนัก ดูเหมือนไม่ได้ง้ออะไรมาก หรือพูดแบบเหมือนให้ไปรับผิดชอบเองเพราะอะไรเขาถึงกล้าทำแบบนี้ อย่างแรกที่ผมวิเคราะห์ได้ก็คือว่าเพราะว่าระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นภาคกึ่งบังคับ แต่ถ้าพูดถึงภาคบังคับแน่นอนว่าระดับมัธยมระดับประถมก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมหาวิทยาลัยเนี่ยนั่นเป็นภาคบังคับ การศึกษาเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่แบบค่อนข้างจะเหมือนแนวผูกขาดอะแต่ไม่ได้ผูกขาดเป็นเจ้าเป็นเจ้าแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอะไรมากเพราะทุกคนต้องเรียนมันทุกคนอะเกิดมาต้องเรียนไปหมด แล้วยิ่งมัธยมยิ่งประถมเนี่ยนั่นคือภาคที่ทุกคนต้องเรียนอยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องมหาวิทยาลัย มันก็จะไปขัดแย้งที่ผมว่ามันเป็นภาคกึ่งบังคับ มันจะไปขัดแย้งกับคำพูดที่เขาเคยให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าอุดมศึกษาหรือระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย ไม่ได้เป็นภาคบังคับนะ จะเลือกก็ได้ ไม่เลือกก็ได้ ไม่ได้มีการบังคับ แต่คือความเป็นจริงแล้วใช่ มันไม่ได้บังคับกัน แต่คืออนาคตเขาบังคับเนี่ยที่ทำงานเขาบังคับ ถ้าคุณไปดูเวลาสมัครงานเนี่ยแต่ละที่แต่ละที่ส่วนใหญ่เลยผมบอกได้เลยถ้าอยากได้งานระดับป.ตรีเงินเดือนระดับปริญญาตรีนะ 15,000 ส่วนใหญ่เขาจะเขียนไว้เลยบางที่ 12,000 ด้วยซ้ำกดเงินเดือนนะฮะแล้วก็เขียนว่าจำกัดขั้นต่ำต้องจบป.ตรีปริญญาตรีนั่นคือสิ่งที่เขาเขียนไว้นี่ถามว่าถ้าคุณไม่จบป.ตรีคุณทำได้ไหมยากฮะนอกจากว่าคุณจะมีประสบการณ์ที่เยอะพอสมควรต้องเยอะนะเราต้องให้เขาดูด้วยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้โอกาสแต่ถ้าเทียบให้คนที่ประสบการณ์เท่ากันเลยหรือคนที่เพิ่งเรียนจบเหมือนกันประสบการณ์เหมือนกันเนี่ยแต่คนนึงจบป.ตรีคนนึงไม่ได้จบป.ตรีอาจจะจบม.6 ถามว่าใครได้เปรียบกว่าแน่นอนว่าคนที่คัดเลือกก็ต้องคัดคนที่มาจบป.ตรีก่อนอาจจะได้เปรียบกว่าได้รับความสนใจมากกว่าบริษัทส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการศึกษาระดับปริญญาตรีมันก็เหมือนภาคที่ตัดสินอนาคตถ้าคุณเรียนเนี่ยอนาคตคุณสดใสมากขึ้นทุกคนก็จะรู้สึกแบบนี้ที่คนที่พ่อแม่อยากส่งให้เรียนสูงหน่อยปริญญาตรีบางคนอยากสูงกว่านี้อีกเพื่อได้เงินเดือนที่มากขึ้นเพื่อได้งานทำที่ดีขึ้นเพราะว่ายิ่งแบบจำกัดวุฒิสูงเพราะว่าคุณมีความรู้เยอะขึ้นถึงบางครั้งแบบจบมาอาจจะสู้คนที่ยังไม่ได้จบเขาศึกษามาเยอะก็เป็นได้แต่คือด้วยพื้นฐานเนี่ยอย่างน้อยคุณก็เรียนตรงนี้มาเนี่ยถามว่าที่ทำงานเนี่ยตัดสินแบบนี้ผิดไหมตัดสินว่าให้คนป.ตรีได้เปรียบกว่าก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันคือเขาตัดสินตามคนหมู่มากหมายถึงว่า คุณอย่างน้อยคุณจบมาคุณมีพื้นฐานแต่ถ้าคนไม่ได้จบอ่ะเขาตัดสินตามแบบส่วนมากมันเป็นอย่างนี้จริงถ้าคุณไม่ได้จบมาเพราะว่าคุณไม่ได้มีพื้นฐานนอกจากว่าคุณจะโชว์แบบฝีมือได้คุณมีประสบการณ์จากบริษัทนู้นบริษัทนี้โอเคอันนี้อาจจะได้เปรียบกับคนจบด้วยนะฮะแต่ถ้าพูดถึงในมุมเท่ากันมุมที่เขาไม่ได้รู้ประวัติอะไรคุณมากแน่นอนเขาต้องตัดสินแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เพื่อกันไว้อย่างน้อยป.ตรีมันก็จะมีคุณภาพเรื่องของความรู้อะไรประมาณนั้นพื้นฐานมันเหมือนเป็นตัวรับประกันอะว่าคนเนี้ยทำงานให้ฉันพื้นฐานได้แน่ๆ ดีกว่าที่เขาจะมาสุ่มรับบางคนไม่ได้จบแต่คือไม่รู้เรื่องต้องไปเปลี่ยนคนใหม่สับไปเรื่อยๆมันเหนื่อยไงฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ผิดนะที่ทำงานก็ตัดสินแบบนี้ก็ถูกแล้วทุกคนก็ต้องทำเพื่อตัวเองที่ทำงานก็ต้องทำเพื่อบริษัทเขามันก็เลยโยงมาถึงระบบ TCAS หรือหน่วยงานทปอเนี่ยก็เป็นหน่วยงานผูกขาดเหมือนกันเพราะว่าคนที่จะเข้าต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ยจะมีระบบ TCAS อยู่เพราะว่ามันคือระบบเป็นหน่วยงานกลางอะทปอเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่แบบมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ในประเทศไทยใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยจะเข้าร่วมจะรวมอยู่ในองค์กรนี้ทปอแล้วก็ออกกฎร่วมกันไงว่าปีนี้เนี่ยจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีกฎอะไรบ้างมหาวิทยาลัยนี้ออกกฎอะไรประมาณนั้นก็จะรวมอยู่ใน TCAS คุณต้องสอบมาตรฐานนี้ก็จะมีเป็นมาตรฐานอะไรไปถ้าเรามาดูตามข้อมูลหลักๆของมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมกับระบบ TCAS ก็คือเป็นระบบส่วนกลางนั่นเองจะแบ่งเป็น4ส่วนหลักนะส่วนแรกก็คือ Portfolio ส่วนที่2ก็คือ Quota ส่วนที่3 Admission ส่วนที่4ก็คือ Direct Admission ก็คือแบบเข้าตรงอ่ะนั่นก็คือจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วส่วนแรก Portfolio ก็คือเป็นการยื่นข้อมูลตัวเองเข้าไปยื่นแบบประวัตินู่นนี่นั่นของตัวเองให้ทางมหาวิทยาลัยดูอาจจะมีมาตรฐานมีเกณฑ์อะไรในการตรวจสอบแบบที่2 โควต้าก็คืออาจจะดูตามความสามารถและก็ยังต้องสอบด้วยนะบางอันต้องสอบบางมหาวิทยาลัยบางคณะบางสาขาเนี่ยอาจจะต้องสอบนะอันที่3ก็คือต้องเข้าไปสอบกับระบบ TCAS นั่นเองอันที่4สุดท้ายก็คือ Direct ก็คือเข้าไปโดยตรงโดยมีเกณฑ์ที่3เนี่ยที่ต้องใช้ระบบ TCAS ซึ่งอาจจะมีเกณฑ์ในการสอบอะไรก็ว่ากันไป แต่แน่นอนว่า GAT PAT ก็คือส่วนสำคัญ รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนี้แหละฮะที่หลายๆคนต้องเสียกับตรงนี้ไปในการสอบ GAT PAT ซึ่งก็เป็นรายได้ที่เยอะพอสมควรหลายๆคนก็บ่นตรงนี้ต้องเสียค่า GAT PAT ไปเยอะแต่ไอ้ GAT PAT นี่ก็จำเป็นนั่นแหละต่อขั้นตอนที่ 2 3 4 ใช้หมดแต่เพียงแต่ข้อแรกถ้าบางคนผ่านข้อแรกได้มันก็ดี แต่คือไอ้ข้อแรกเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะผ่านได้และเป็นจำกัดนะฮะมหาวิทยาลัยแต่ละที่เนี่ยจะจำกัดไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถเข้า portfolio ได้บางสาขาจำกัด100คนหรือ20คนบางสาขาเนี่ย portfolio ไม่มีเลยก็มีนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นข้อที่ค่อนข้างลำบากสำหรับคนที่อาจจะคิดว่าประวัติดีแต่ก็ต้องไปขั้นตอนที่2แต่แน่นอนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่อาจจะสอบ GAT PAT กันอยู่แล้วเพราะกันไว้ ก็เพื่อความสบายใจไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ผ่านแล้วมันก็จบถูกไหมฮะซึ่งนี่ก็ถือว่าผูกขาดองค์กรถือว่าเป็นองค์กรที่ผูกขาดเพราะว่าก็อาจจะมีบางที่บางมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะแบบสอบเข้าเองได้โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบนี้ก็อาจจะเป็นได้แต่คือส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะอยากได้สาขานี้อยากได้คณะนี้แล้วที่อื่นไม่มีหรือบางคนก็มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยสอนดีมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ซึ่งหลายๆที่ก็ต้องผ่านระบบนี้เพราะฉะนั้นถือว่าผมก็เลยมองว่าทปอเนี่ยถือว่าผูกขาดอยู่และอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่สำคัญก็คือเรื่องของความไม่มีเจ้าของมันก็เหมือนหน่วยงานรัฐบางหน่วยงานที่แบบขี้เกียจหรือว่าดูไม่อยากทำงานดูชิลๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีความเป็นเจ้าของ มันไม่ใช่เอกชนถ้าเราเปรียบเทียบเอกชนเนี่ย บริษัทเอกชนเจ้านายแน่นอนต้องห่วงว่าผลกำไรบริษัทเป็นไงทีนี้ถ้าลูกน้องไปพูดจาไม่ดีกับลูกค้าลูกค้าโวยวาย ซวยนะลูกน้องคนนี้งานเข้านะฮะลูกจ้างคนนี้มีปัญหาแน่อาจจะตักเตือน2 ครั้ง 3 ครั้งไล่ออกเพราะว่ามีปัญหาเรื่องทำให้ลูกค้าไม่พอใจสร้างความเสียหายให้บริษัทแต่ถ้าพูดถึงเป็นหน่วยงานที่แบบเป็นกลางอ่ะไม่มีใครเป็นเจ้าของเพราะว่ามันเป็นหน่วยงานที่แบบเป็นสมาคมอ่ะทุกๆคนบริจาคเข้ามาหรืออะไรก็ตามเป็นเงินร่วมกันของทุกคนมันกลายเป็นว่าไม่มีเจ้าของไม่มีใครคุมแม้แต่หัวหน้าก็ไม่ใช่เจ้าของฮะหัวหน้าก็รับเงินเดือนเหมือนกันอะถ้าเทียบกับบริษัทนะมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ในมุมผมฮะเพราะว่าไม่มีเจ้านายไม่มีคนคอยคุมจริงๆทำให้เขาทำแบบนี้ได้แล้วเห็นไหมฮะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาเห็นไหมฮะหน่วยงานเขาเวลาออกมาประกาศก็ไม่โทษอะไรเขาเลยก็บอกว่าก็สอนมาแล้วพูดมาแล้วแต่คือมันเป็นปกติก็คือจะสื่อว่าเขาไม่ได้ผิดเพียงแค่เขาพูดตรงๆแต่ถ้าสมมุติมันเป็นบริษัทเอกชนล่ะบริษัทขนส่งเอกชนอย่างเงี้ยทำนิสัยแบบนี้ก็โดนไปแล้วนะฮะก็ต้องโดนตักเตือนเพราะว่าเขาห่วงผลกำไรเขาแต่คืออันนี้ผูกขาดด้วยอย่างแรกอย่างที่สองก็คือเขาไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของมันเป็นเจ้าของร่วมกันเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยโรงเรียนการศึกษาต่างๆเนี่ยก็ถือเป็นธุรกิจหนึ่งมุมมองยุคใหม่เดี๋ยวนี้ก็เห็นชัดก็เป็นธุรกิจจริงอ่ะเราก็ต้องจ่ายเงินไปแลกจริงๆแล้วได้เปรียบนะฮะเป็นธุรกิจที่ได้เปรียบต่างกับธุรกิจอื่นที่อาจจะแข่งขันเยอะหน่อยหรือว่าบางคนอาจจะเลือกที่จะไม่ใช้ได้ไม่เอาอันนี้ได้ไม่เล่นโทรศัพท์ก็ได้ไม่เล่นคอมพิวเตอร์ก็ได้แต่คืออันนี้ไม่ได้ทุกคนต้องเรียนถ้าไม่เรียนก็คือลำบาก เป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วรวมถึงว่ามันก็อาจจะตัดสินถึงอนาคตตรงที่ว่าที่ทำงานอาจจะตั้ง limit ขั้นต่ำต้องจบป.ตรีอะไรประมาณนั้นแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีรับจำนวนจำกัดนะฮะนักศึกษาจำกัดสาขานี้จำกัดกี่คนคณะนี้จำกัดกี่คนอะไรประมาณนั้นแล้วนักศึกษาต้องไปแย่งกันกูกันเยอะนะไม่พอยังต้องไปตรงต่อเวลาเขาอยู่กับที่แต่นักศึกษาต้องไปตรงต่อเวลานะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วจะบอกว่าการศึกษาสำคัญมากโดยเฉพาะช่วงมัธยมก็เป็นการศึกษาที่เป็นพื้นฐานสำคัญ มหาวิทยาลัยก็สำคัญเช่นกันเพราะว่าหลายๆที่ทำงานเนี่ยตั้งกฎพื้นฐานว่าต้องจบที่นี่เพราะว่า คือมหาวิทยาลัยก็จะมีแบบเป็นสาขาเฉพาะควรจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ซึ่งก็ที่ทำงานก็ต้องตั้งกฎแบบนี้ก็ไม่ผิดอยู่แล้ว ควรจะเรียนแล้วก็ไอการที่แบบหน่วยงานมาพูดแบบนี้หน่วยงานที่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเนี่ยมาพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าคุณต้องรู้สิฮะว่าที่ทำงานเขาตั้งแบบนี้คุณเป็นหน่วยงานที่จัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะน่าจะมีความเชี่ยวชาญในการตอบน่าจะรู้เรื่องแบบนี้มากกว่าว่ามันสำคัญนะมหาวิทยาลัยสำคัญไม่ใช่ไปพูดผ่านๆไม่งั้นคนไม่ดิ้นรนกันหรอกเด็กไม่ดิ้นรนกันไปสอบปริญญาตรีนะฮะบางคนอยากจะปอโทด้วยซ้ำเพื่อให้ได้งานที่ดีขึ้นการพูดแบบนี้เหมือนไปตัดอนาคตเหมือนไปพูดให้ง่ายๆเหมือนทำให้อนาคตเขาเสียบางคนไปเชื่อคำพูดแบบนี้ว่าไม่ได้บังคับก็ไม่เรียนก็ได้สุดท้ายชีวิตลำบากมาทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ